ทุกคนต้นฟักดูสิทุกคนฟักแฟงทุกคนนี่ฮะเดี๋ยวไปดูทุ่งนากันทุกคนทุ่งนาสวยๆใกล้กับ รีสอร์ทนะฮะไม้งามรีสอร์ทฮะซึ่งตรงนี้ไปไม่กี่ร้อยเมตรก็จะเป็นตัวเมืองบางมูลนากจังหวัดพิจิตรดูสิทุกคนจ้ะทำไมไม่มีใครไปเก็บกินนะเยอะมากอะทุกคนเป็นลูกๆๆๆๆๆทุกคน นี่ทุกคนสวยมากทุกคน นาข้าวสวยมากเลยทุกคน ก็มีร้านค้านะทุกคนเนี่ยฮะร้านเพื่อนใหม่เปิดหรือยังคะ ร้านเพื่อนใหม่นะฮะใกล้ๆกับ รีสอร์ทคืนนี้เราจะมาพักที่นี่นะฮะเป็นบ้านไม้ที่สวยที่สุดนะฮะซึ่งอยู่ในไม่ไกลจากที่ว่าการอำเภอตรงนั้นเลยนะฮะเดินมาจากสถานีรถไฟแบบพรุ่งนี้จะไปถ่ายบรรยากาศไหมเราเพิ่งมาถึงมันจะค่ำแล้วไงฮะทุกคนว้ายตายแล้วดูร้านชาวเลสิทุกคนน่าเข้ามากๆเลยทุกคน เราลองทำเป็นโทรไปไหม ว่าเขาจะแบบเต็มไหมฮะประมาณนี้ฮะ นี่ฮะ ชาวเล นี่ฮะ นี่เลยนะทุกคน นี่ฮะห้อยระย้าแบบนี้ฮะ11 โมงปิด4 ทุ่ม มีปลากระเบนด้วยเหรอ ว้ามีปลากระเบนด้วยทุกคน แล้วฝั่งนู้นมีต้นมะม่วงด้วยทุกคนจ๋ามะม่วงสุกๆทำไมเขาไม่เก็บกินนะนี่ฮะบ้านไม้รีสอร์ทเรามาจากฝั่งนี้นะเมื่อกี้เราข้ามสะพานไปเช็คอินจำได้ไหม นี่ดอกพวงครามอีกแล้วทุกคนเนี่ยฮะสะพานอยู่ข้างหน้าเห็นไหมครับ เดี๋ยวคืนนี้เราไปดู ดวลเพลงชิงทุนก่อนนะฮะบ้านไม้งามรีสอร์ทเข้ามาตรงนี้ฮะทุกคน นะฮะนี่ฮะอันนี้ต้นมะเฟืองกำลังออกลูกออกดอก อันนี้ต้นมะม่วงม่วงหางมะนาวโหผลไม้ในวรรณคดีนะฮะทุกคน นี่ฮะบรรยากาศกันเองมากเดี๋ยวเราจะไปดูดวลเพลงชิงทุนนะฮะทุ่มหนึ่งมืดๆเราค่อยไปดูตลาดกลางคืนกันตลาดถนนคนเดินทุกคน นะฮะ จำได้ว่าเราเคยมาพักนะ ที่บ้านไม้รีสอร์ทเนี่ย แต่ตอนนั้นจะไม่เป็นแบบนี้นะ ตอนนี้จะสวยกว่าตอนนี้จะแบบ รู้สึกว่ามันทรงคุณค่าเป็นหลังๆๆๆๆฮะทุกคนตอนนั้นรู้สึกจะอีกบรรยากาศหนึ่งหรือเปล่าหรือว่าเราตอนนั้นดูหลายปีแล้วนะทุกคน เลยจำได้ไงว่ามีพระบรมราชานุสาวรีย์ของรัชกาลที่5ตรงหน้าที่ว่าการอำเภอ เนี่ยฮะบ้านไม้งามเลยนะทุกคน เนี่ย นะฮะ จะเข้าทางนี้ก็ได้ทุกคน นะฮะเข้าทางนี้ก็ได้แล้วก็ จะ เนี่ยฮะ บรรยากาศสวยหรู นะฮะเป็นหลังๆทุกคน นะครับท่านที่เคารพรัก นี่ฮะ มีหนังงูเกงกองสามปลาบู่ทอง ปลาบู่ทองก็เป็นหนังเหรอ เป็นหนังนะทุกคน มีสรพงษ์ขวัญพิลมหลิน แล้วก็ อันนี้เรื่อง หักเสือ อะไรเขี้ยวก็ไม่รู้ ใหญ่ฟัดใหญ่ แล้วก็ นะ จีบอันนี้มาช่ากับพีทฮะ เชือดนี่หนังจีนนะทุกคน นะฮะจะ6 โมงแล้วทุกคนเดี๋ยวเราเข้าห้องไปดู รายการดวลเพลงชิงทุนแล้วก็ค่อยออกมาสัมผัสกับยามราตรีเนาะอันนี้เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันถือว่าเสริมประสบการณ์ เมืองโอคะบุรีก็คือเมืองชาละวันก็คือพิจิตรนะฮะทุกคนเป็นบ้านเมื่อก่อนนะคู่ขวัญกันฮะผู้พี่เมืองน้องกับพิษณุโลกทุกคน แต่ไปจากที่นี่ไป นครสวรรค์จะใกล้นะทุกคนครับ เนี่ย เลิศมาก ทุกคน เนี่ย สวยงามนะฮะทุกคน สวยมากทุกคน เลิศอะ ไม้งามรามาจริงๆท่านอาจจะมีโรงหนังอยู่ข้างในจริงๆก็ได้อินทรีทองสมัยเพชร นะฮะเพชรตัดเพชร ต่อมามันมีเพชรตัดหยกใช่ไหมฮะ ที่มีนันทิดาแก้วบัวสายสรพงษ์ชาตรีฉีเศร้าเฉียงแล้วก็หม่อมหลวงสุรีวันสุริยงเอ๊ะหม่อมหลวงสุรีวันสุริยง ยังอยู่ใช่ไหมตกลง อ่ะทุกคนไปดูทีวีดีกว่า อ่ะบ้านเราหลังนี้อย่าเข้าผิดบ้าน นะฮะ นี่ฮะ จะมีระเบียงนั่งแบบโรแมนติกเนาะ ทุกคนดูสินะครับ ห้องแอร์เย็นฉ่ำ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  นะครับทุกคน นี่ค่ะห้องเลิศมากทุกคน กรี๊ดเลยห้องน้ำก็แบบ กว้างใหญ่ไพศาลนะฮะทุกคนเปิดไฟไหม นี่ฮะทุกคนส่วนตัวมาก นะฮะมีทีวีจะเปิดทีวีแอร์ก่อนนะฮะทุกคน ชอบบรรยากาศแบบนี้นะฮะทุกคนเป็นบ้านไม้ นะฮะเปิดไปดูข้างนอกไหมนี่ก็จะมีหน้าตรงหน้าต่าง นะฮะโรแมนติกนะฮะ อันไปพักที่ไหนความเป็นกันเองความเป็นส่วนตัวยิ้มแย้มเป็นมิตรนะสำคัญมากๆเลยใช่ไหมทุกคนอันจึงบอกว่าที่นี่น่ารักมากค่ะทุกคนดูสิบรรยากาศไป นะฮะสงบนะฮะ แล้วก็ส่วนตัว เลิศมากจะนั่งบันเทิงกันข้างหน้าเล่นไพ่นั่งคุยกัน เมาท์มอยทุกคนน่ารักอ่ะทุกคนชอบ อยากให้โลกรู้นะว่าที่บางมูลนากมีบ้านไม้งามรีสอร์ทนะฮะทุกคนเดี๋ยวเรามาต่อกัน EP หน้านะจ๊ะ